ปอ รีบเก็บยางเร็ว เดี๋ยวไปโรงเรียนสาย
ครับแม่
ทุกคนช่วยกันดูแลความสะอาดหน่อยนะคะ
ครับครู
ขอบใจมากนะปอ
การทุจริตซึ่งหมายถึงการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบด้วยกฎหมายหรือถือเอาประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม เช่น การยักยอกทรัพย์สินของบริษัท การปลอมแปลงเอกสาร การเบิกจ่ายเงินเป็นเท็จ การติดสินบนหมายถึงการเสนอการให้การหรือสัญญาว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดที่ให้แก่บุคคลหรือจูงใจให้ผู้นั้นกระทำการอย่างใดในตำแหน่งไม่ว่าการนั้นชอบหรือมิชอบต่อหน้าที่ เช่น การจ่ายเงินให้ตำรวจจราจรเมื่อทำผิดกฎจราจรโดยไม่ยอมเสียค่าปรับที่โรงพัก เสนอบัตรเข้าชมกีฬานัดสำคัญให้ลูกค้า เพื่อตกลงธุรกิจร่วมกัน เป็นต้น นักเรียนจะต้องไม่เป็นคนทุจริตและติดสินบนใครนะคะ ผลเสียของการทุจริตและติดสินบนคือ ผิดกฎหมาย ขาดความเชื่อถือ และส่งผลกระทบในการพัฒนาประเทศทุกด้าน เป็นพื้นฐานก่อให้เกิดความขัดแย้งของคนในชาติ ประชาชนได้รับบริการสาธารณะไม่เต็มที่
ครูคะ ขออนุญาตค่ะ
เข้ามาได้เลยค่ะ
ครูคะ เงินของวันศุกร์หายค่ะ
อ้าว หายเมื่อไหร่แล้วคะ
เมื่อเช้าค่ะ หนูใส่ไว้ในกระเป๋าหนังสือ
เงินเท่าไหร่คะ
200 บาทค่ะ
อ๋อ ลูกหาดูหรือยัง ในกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกง
หาดีแล้วค่ะ ไม่เจอเลย
เดี๋ยวครูไปสอบถามเพื่อนๆ ในห้องให้นะคะ
ได้ค่ะ
นักเรียนคะ มีใครเห็นเงินของวันศุกร์บ้างไหมลูก
ไม่เห็นค่ะ
อ่ะ ถ้างั้นนักเรียนลองจับคู่แล้วก็ค้นหาในกระเป๋าของเพื่อนดูสิคะ ไม่เจอเลยวันศุกร์ วันหลังลูกเก็บไว้ในกระเป๋ากางเกง หรือไม่ก็เอามาฝากครูนะคะ
แม่ของเรือนี่ จริง เออ ถ้าจะเป็นปลาเลย ปลาอะไรบ้างอะ ปลาอะไร
นั่นปอนี่ มาทำอะไรนะ นั่นเงินนี่ ปอเอามาจากไหน หรือว่าเงินวันศุกร์ นั่นเงินอะไรน่ะ เอามาดูสิ
เธอเป็นคนขโมยเงินวันศุกร์ใช่ไหม เราไปบอกครูดีกว่า
พวกเธออย่าไปบอกครูเลยนะ เดี๋ยวเราแบ่งเงินให้คนละครึ่ง
เราไม่เอา เธอไม่ต้องมาติดสินบนเราเลยนะ ขโมยเงินมาก็เป็นคนไม่ดีแล้ว ยังดันทุรังจะเอาเราเป็นพวก ติดสินบนเราอีก รู้ไหมว่ามันผิดกฎหมาย ต้องถูกตำรวจจับ เราไม่เอาด้วยหรอก
ใช่
ไปสปาย เราไปบอกครูกันดีกว่า
ปอ ที่ซูซันกับสปายมาเล่าครูว่า เธอกำลังไปเอาเงินที่แอบไว้ใต้ต้นไม้ เป็นความจริงใช่ไหมคะ
จริงครับ
ไหนเล่าให้ครูฟังสิ ว่าเธอไปขโมยเมื่อไหร่
เมื่อตอนเที่ยงครับ ผมเห็นซองอยู่ในกระเป๋าของวันศุกร์ เลยหยิบออกมาดู เห็นเป็นเงิน เลยเอาไปซ่อนไว้ใต้ต้นไม้ครับ
ปอ เธอทำอย่างนี้ทำไม เธอจะเอาเงินไปไหน
ผมจะเอาเงินไปซื้อตุ๊กตาให้น้องครับ
พี่ปอ พี่ปอ น้องอยากได้ตุ๊กตา ซื้อให้น้องหน่อยได้ไหม นะ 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 นะ
น้องผมอยากได้มาก แต่ไม่มีเลยสักตัว ผมสงสารน้องครับ
เธอจะเอาเงินไปซื้อตุ๊กตาเนี่ยนะ แต่หนูจะเอาเงินไปซื้อยาให้แม่ แม่หนูกำลังป่วยค่ะ
ปอ เธอรู้ไหมว่าเงินที่หายเนี่ยมันมีความสำคัญกับวันศุกร์แค่ไหน เขาอุตส่าห์เก็บเงินสะสมไว้กับสหกรณ์โรงเรียน เพื่อจะเอาดอกผลเนี่ยไปใช้จ่ายสิ่งที่จำเป็น จู่ๆเธอก็มาขโมยของเขาไป แล้วยังจะไปติดสินบนเพื่อนๆอีก ครูผิดหวังในตัวเธอมากนะปอ ไม่คิดเลยจริงๆว่าจะเป็นเธอ
ผมขอโทษครับครู ผมผิดไปแล้ว เพราะความสงสารน้อง อยากให้น้องมีของที่อยากได้ โดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของคนอื่น และยังชักชวนเพื่อนๆมาเป็นพวก โดยติดสินบน ถ้าตำรวจจับ เพื่อนๆก็ถูกจับไปด้วย ผมเป็นคนสิ้นคิดจริงๆ ผมจะไม่ทำแล้วครับ ไม่ว่าขโมยของหรือติดสินบนต่างๆ เราต้องขอโทษจริงๆนะวันศุกร์
ถ้าเธอสำนึกผิดเราก็จะให้อภัย แต่อย่าทำแบบนี้อีกนะ
เอาล่ะ ครั้งนี้ครูเห็นว่าเป็นความผิดครั้งแรก ที่เธอหลงทำผิดไป ก็เพราะว่าความรักน้อง ต่อจากนี้ไปก็ปรับปรุงตัว ให้เป็นเด็กดี สมกับที่เป็นนักเรียนตัวอย่างของโรงเรียนต่อไปนะคะ
ครับครู